อันนี้คือหนังสือรู้สึกจะเป็นของสมาคมนักข่าวเขานะ ส่งมานะครับ ส่งมาเลยนะครับแสแสดงความเป็นห่วงนะที่เขากังวลคือก็ปรากฏว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงจากกลุ่มผู้สนับสนุนนายกรัฐมนตรี <laughs> ในสิ่งที่คุณทำเอาทำไมอะรับคำวิจารณ์ไม่ได้เหรอแทนที่จะบอกว่าเนี่ยตรงข้ามกันนะ ในกรณีถ้าตรงนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับประชาชนทั่วไปนะ พวกคุณก็จะบอกว่าอย่ามาปิดปากสื่อใช่ไหมอย่ามาปิดปากสื่อคุณจะพูดอย่างนี้ แต่คราวนี้เกิดกับคุณเอง คุณบอกให้ปิดปากรัฐบาล อย่าเอาภาพนักข่าวคนที่พูดนั้นมาออกอากาศ ถามจริงๆไอ้คำถามเหล่านี้เวลาถามนายกเนี่ยมันเสียหายตรงไหนเหรอครับ มันเป็นเรื่องเราต้องระมัดระวังหรือมากมายนะคำถามทั่วไปไม่มีปัญหายกเว้นว่าไอ้คนถามมันจะหาเรื่องของเขาของเขาเอง แล้วเสร็จแล้วเนี่ยประชาชนก็จะวิพากษ์วิจารณ์ คุณก็จะหาว่าปกป้องนายก ใครพูดไม่สำคัญครับ บอกให้ฟังนะ อย่างผมเป็นนายแบกนางแบกอะไรก็แล้วแต่นี่ใครพูดท่านฟังมันไม่สำคัญ อย่าเอาเรื่องนี้มากลบ อย่าเอาเรื่องนี้มากลบประเด็น คนที่เขาด่าคุณนะจะเป็นแฟนคลับของนายกจะเป็นแฟนคลับพรรคเพื่อไทยก็แล้วแต่เนี่ย คุณอย่าเอาประเด็นนะว่าเป็นใครเนี่ยมาพูด แต่จงไปดูว่าเขาพูดอะไร กลายเป็นละเลยข้อเท็จจริง แล้วเนี่ยคุณเป็นนักข่าว พวกคุณเป็นนักข่าว เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจเรื่องนี้อย่างดีว่าแหล่งข่าวกับเนื้อหาเนี่ยนะครับแหล่งข่าวก็มีความสำคัญแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือเนื้อหา เพราะฉะนั้นตอนนี้คนที่ด่าคุณน่ะเขาจะด่าคุณว่ายังไงก็แล้ว แต่เนื้อหาที่เขาด่าเนี่ย มันเพราะอะไรอ่ะ ถามที่ไปถามนายกแบบนั้นมันไร้สาระไหมไปถามเนี่ยมันสมควรไหมครับ แล้วไม่ต้องกังวลนะ มาตรฐานสื่อทั่วโลกทั่วโลกเนี่ยท่านผู้ฟังเคยเห็นไหมเวลาข่าวต่างประเทศเขาสัมภาษณ์นายกรัฐมนตรีประเทศอื่นเขาอะเอาประเทศเจริญเจริญแล้วอย่างอเมริกานะครับหรือว่ายุโรปก็ได้อะเวลาเขาจะถามคำถามนายกคุณเห็นไหมฮะเขาจะรายงานก่อนเลย ผมนี่นี่มาจาก ซี เอ็น เอ็น ครับ ผมจะถามว่างี้งี้งี้นี่ เพราะฉะนั้นผมอยากบอกสมาคมนักข่าวเลยนะครับว่าอย่าไปกลัว อยู่ในที่เปิดเผยอยู่ในแสงสว่างทำงานอย่างกล้าหาญถามคำถามตรงไปตรงมาถูกต้องเพื่อประชาชน ไม่ใช่ตั้งคำถามชักนำจูง ให้คนเข้าใจผิด ให้คนตอบเนี่ยครับ ตอบตามประเด็นที่ตัวเองต้อง